จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและมีความสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เป็นเมืองประวัติศาสตร์โบราณที่มีร่องรอยศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย ในด้านการจัดการศึกษาและผลการจัดการศึกษายังปรากฏว่าเด็กและเยาวชนทั้งในระบบและนอกระบบมีปัญหาด้านคุณภาพการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ต่างๆ เช่นหนีเรียน มั่วสุมในแหล่งอบายมุข ชู้สาว เล่นวัวลาน ยากจน ขาดแคลน คบเพื่อนที่ไม่เหมาะสม ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ส่งผลให้กลุ่มเด็กและเยาวชนดังกล่าว ขาดโอกาสทางการศึกษา เป็นกลุ่มด้อยโอกาส และเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม คณะกรรมการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี ได้กำหนดวิธีการแก้ไข และลดทอนปัญหาเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำของจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเด็กและเยาวชนอายุ 6-15 ปี ซึ่งอยู่ในวัยการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการสนับสนุนให้ครูสอนดี และเครือข่ายครูสอนดีในจังหวัด จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับคนในยุคศตวรรษที่ 21 รวม 54 โครงการ ทั้งนี้ด้วยความสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.เป้าหมายของโครงการ 1. เยาวชนกลุ่มเป้าหมายที่ด้อยโอกาส ได้รับการเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับประกอบด้วย ทักษะการเรียนรู้ การคิด 11 โครงการ ทักษะชีวิต 13 โครงการ ทักษะอาชีพ 16 โครงการ ทักษะการสื่อสารด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร 6 โครงการ 2. การเสริมสร้างสำนึกวิถีวัฒนธรรมไทยและท้องถิ่น 8 โครงการ 3. จังหวัดเพชรบุรีมีศูนย์สารสนเทศด้านเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต วิธีดำเนินงานสู่การบรรลุเป้าหมาย คณะกรรมการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี ได้กำหนดวิธีการแก้ไขโดยมีกรอบเป้าหมายดังนี้ 1. เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนอายุ 6-15 ปี ซึ่งอยู่ในวัยการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในระบบและนอกระบบ 2. โดยการสนับสนุนให้ครูสอนดี และเครือข่ายครูสอนดีในจังหวัด จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับคนในยุคศตวรรษที่ 21 รวม 54 โครงการ ผลผลิตหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน งวดที่ 1 1. การจัดทำฐานข้อมูลเด็กและเยาวชน เพื่อการวางแผนการศึกษาจังหวัดเพชรบุรี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี 2. การพัฒนาทักษะการเรียนรู้การคิดของนักเรียน เน้นการเรียนรู้วิธีเรียน เช่น การเรียนรู้จากปัญหา การเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัย การเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง จากแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 11 แห่ง ตัวอย่างเช่น การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่นของโรงเรียนวัดจันทราวาส สุปสารราช การพัฒนาทักษะการคิดผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ของเครือข่ายครูของโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส การพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน ผ่านงานและกิจกรรมเพื่อชีวิตจำนวน 13 แห่ง โดยการผสมผสานทักษะต่างๆ เช่น ทักษะการคิดแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร สัมพันธภาพระหว่างคน ตลอดจนการจัดการอารมณ์ เข้าใจตนเองและผู้อื่น ตัวอย่างเช่น การสร้างความเข้มแข็งด้านคุณธรรมแก่เยาวชน โดยครอบครัวคุณธรรมนำสังคมไทยเข้มแข็งของอบต.หนองปลาไหล การสร้างทักษะชีวิตด้วยดนตรีกีฬาศิลปะของโรงเรียนวัดหนองควง การพัฒนาทักษะอาชีพ 4 ประเภทสำหรับนักเรียน 16 แห่ง ตัวอย่างเช่น การสร้างทักษะอาชีพ สิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหนองเผาถ่าน การทำอาชีพงานประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลาของโรงเรียนวัดต้นสน การทำอาชีพจากงานประดิษฐ์ของโรงเรียนบ้านไร่ดอน โรงเรียนวัดเขาตะเครางานประดิษฐ์ศิลปหัตถกรรมในท้องถิ่น โรงเรียนวัดลาดสัทธาราม การทำอาชีพจากงานอาหารพื้นบ้านและงานเกษตร การพัฒนาทักษะ ICT เพื่อการสื่อสารและการเรียนรู้สำหรับนักเรียน 6 แห่ง ตัวอย่างเช่น การพัฒนาทักษะ ICT ของโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ การพัฒนาทักษะ ICT ของโรงเรียนวัดถ้ำรง การสร้างสำนึกในวิถีไทยวิถีถิ่น 8 แห่ง ตัวอย่างเช่น การสืบสานวัฒนธรรมประเพณี เช่นการสืบสานความรู้คู่ทักษะจากสาระนาฏศิลป์ไทยของโรงเรียนพรหมานุสรณ์ การสืบสานเอกลักษณ์ไทยจากการเล่นกลองยาวของโรงเรียนเทศบาล 4 วัดชัยสุรินทร์ การสืบสานงานศิลปะพื้นบ้าน เช่นงานปูนปั้นของศูนย์เรียนรู้บ้านศิลปะเอเชียปูนปั้น การสืบสานลวดลายศิลปะไทยปูนปั้นของโรงเรียนวัดกุด ปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จจากการดำเนินงาน 1. การประสานความร่วมมือของผู้ปฏิบัติ เช่น ผู้สอน วิทยากรท้องถิ่น ผู้ปกครอง นักเรียน ผู้นำท้องถิ่น และผู้บริหาร 2. การติดตามสร้างเสริมให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ของผู้รับผิดชอบระดับจังหวัดและส่วนกลางในลักษณะกัลยาณมิตร 3. การสร้างความตระหนักในภารกิจสำหรับผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่กับผู้อำนวยการระดับจังหวัดในลักษณะเคร่งครัดในเป้าหมายและผ่อนคลายในกระบวนการ